I've been zoning, I've been zoning.
ค่ะมาพบกับเราในรายการ INCIZE By CIZE Esports วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Pearl map ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาใน patch ห้าจุดศูนย์ map Pearl เป็นแผนที่ที่มีขนาดกว้างและมุมอับให้เช็คเยอะ โดยเฉพาะบริเวณ mid ซึ่งจะนำไปสู่การเลือก agent ที่เหมาะสม เริ่มจาก Controller ตำแหน่งที่จะทำให้เพื่อนๆภายในทีมเล่นง่ายขึ้น วันนี้เราเลือกหยิบ comp ที่มี Controller สองตัว ซึ่งจะช่วยให้เล่นได้ง่ายขึ้นทั้งเกมบุกและเกมรับ ตัวแรกที่เราแนะนำคือ Viper เพราะว่าแผนที่ Pearl เป็นแผนที่ที่กว้างและมีบางจุดที่ยาว Viper จึงเป็นตัวเลือกที่ดีในการหยิบมาเล่น ซึ่ง skill กำแพง Toxic Screen นั้นคุ้มมากๆ รวมถึงยังสามารถใช้เพื่อปิดมุมอันตรายในการเล่นแต่ละ site Agent ตัวที่สองคือ Astra คงเป็น controller อีกหนึ่งตัวใน comp ของทีม เพราะ Astra มีความสามารถในการ set smoke หรือการใช้ skill Gravity Well และ Nova Pulse ยังสามารถช่วยเคลียร์มุมต่างๆให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ทั้งแผนที่ ซึ่งจะเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับแผนที่ขนาดใหญ่อย่าง Pearl ตำแหน่ง Sentinel Cypher ถือเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะ skill Trapwire ที่มีจำนวนสองชาร์จ ต่างจาก Chamber ที่มี Trademark เพียงอันเดียว Trapwire สามารถวางเพื่อ control กลางหรือใน site ก็ได้ ซึ่งจะทำให้ศัตรูบุกเข้ามาได้ยากมากขึ้น และ skill Spy Cam ของ Cypher สามารถให้ข้อมูลสำคัญบริเวณใน site หรือบริเวณอื่นๆแก่ทีมได้ และ Spy Cam ยังสามารถเลือกที่จะเช็คมุมอับให้กับทีมได้เช่นกัน ตำแหน่ง Duelist Neon เนื่องจากมีสกิล Fast Lane ที่ทำให้สามารถวิ่งเข้าไปเพื่อเปิดไซต์ให้เพื่อนได้อย่างรวดเร็ว และคอมโบร่วมกับสกิล Relay Bolt ที่ใช้ stun เช็คมุมแคบ ก่อนที่จะ peek เข้าไปหาศัตรู ซึ่งแมป Pearl มีมุมแคบและมุมอับค่อนข้างเยอะ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
และ agent สุดท้ายอย่าง Fade กลายเป็นหนึ่งใน Initiator ที่แข็งแกร่งที่สุดในแผนที่ Pearl ด้วยสกิน Prowler ซึ่งเหมาะแก่การเคลียร์มุมอันตรายต่างๆ บริเวณ mid หรือ Arch ฝั่ง A ซึ่งจะช่วยให้ทีมสามารถเคลียร์พื้นที่ได้ตั้งแต่เริ่มรอบ และ Fade ยังมี ultimate สุด โอ พี อย่าง Nightfall ที่กว้างพอที่จะคุมได้เกือบทั้งไซต์ ซึ่งจะช่วยให้ทีมสามารถบุกเข้าไซต์หรือยึดไซต์ได้อย่างง่ายดาย และนี่ก็คือ comp best agent ที่เราแนะนำ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่ง agent ตามความถนัดได้เลย หากเพื่อนๆต้องการเปลี่ยน agent สามารถเปลี่ยนได้โดยเลือก Omen แทน Astra Raze แทน Neon และ เค โอ แทน Fade ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆในการหยิบมาเล่น เพราะรูปแบบการเล่นของ agent ที่ปรับเปลี่ยนไม่ต่างจาก comp ที่เราแนะนำ และนี่ก็เป็น comp ที่ CIZE Esports แนะนำ ทุกคนสามารถนำไปใช้และลองเล่นได้ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยด้วย หากเพื่อนๆอยากให้ทำแบบอื่นเพิ่มเติมหรือ trick อื่นๆ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ CIZE Esports ด้วย สำหรับวันนี้ ไก่ปู